หลังไม่สวยใส่เสื้อผ้าแล้วไม่เต็มนะครับ คือผมก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหานั้นนะฮะแล้วก็หาวิธีทำให้หลังมันแบบเต็มๆขึ้นนะฮะก็คือมาเล่นเวทมาออกกำลังกายนี่แหละนะฮะแล้วก็เล่นท่าที่มันสามารถเล่นหลังได้มากขึ้นนะครับก็ช่วยได้เยอะครับช่วยให้หลังเนี่ยดูเต็มขึ้นนะครับเวลาใส่เสื้อเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าด้านหลังเราเนี่ยนะครับเสื้อมันจะเต็มนะฮะมันจะไม่รู้สึกแบบหลวมๆแล้วคือแต่ก่อนเนี่ยต้องบอกว่าการออกกำลังกายของผมเนี่ยผมออกกำลังกายเนี่ยโฟกัสแค่ซิกแพคกับหน้าอกนะฮะสนใจแค่นั้นเพราะว่าส่องกระจกแล้วเห็นแค่นั้นเนาะคือไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนผมไหมพอออกกำลังกายมาได้สักพักก็รู้ว่ากล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายเราเนี่ยมันมีส่วนสำคัญเชื่อมโยงกันหมดนะฮะคือไม่ว่าเราจะออกกำลังกายส่วนไหนนะฮะเราอยากได้ซิกแพคสวยๆเราอยากได้หน้าอกสวยๆเราอยากได้ขาสวยๆอยากได้แขนสวยๆหลังสวยๆนะฮะคือสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเล่นทุกส่วนอยู่ดีนะฮะอย่างเช่นเล่นหน้าอกแต่ว่าท้องก็โดนขาก็โดนนะครับอย่างเช่นวิดพื้นเนี่ยนะคือโดนหลายส่วนเลยนะฮะโดนหน้าอกโดนท้องโดนแขนโดนหัวไหล่โดนหน้าขาพอเล่นมาสักพักหนึ่งก็ทำให้เข้าใจว่าอ๋อเอ่อพวกกล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยถามว่ามันสำคัญไหมจริงๆก็สำคัญแหละเราต้องการบางทีเราต้องการเก็บรายละเอียดต้องการให้มันคมชัดขึ้นนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ครับเพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อมัดใหญ่ไม่มานะฮะกล้ามเนื้อมัดเล็กก็ไม่เกิดเหมือนกันนะฮะคือเราต้องสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อขานะฮะคือมันมีผลพวงผลพวงสืบเนื่องกันหมดเลยนะอ่ะอย่างเช่นเราเล่นขานะครับกล้ามเนื้อส่วนบนเราก็จะมีการเกร็งตัวกล้ามเนื้อแกนกลางเราก็จะเริ่มใช้งานนะครับเล่นขาอย่างเช่นท่าสควอตนอกจากเราจะได้หน้าขาแล้วเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับหน้าท้องเราจะเกร็งตามแกนกลางลำตัวเราเนี่ยมันจะทำงานด้วยหมายความว่าทุกครั้งที่กล้ามเนื้อส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับในร่างกายเราเนี่ยมีการเกร็งตัวมันจะเกิดการสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติบางทีการออกกำลังกายเนี่ยนะฮะเราไม่จำเป็นต้องเอ่อออกกำลังกายตามท่าต่างๆหรือว่าต้องไปออกกำลังกายเป็นกิจลักษณะอะไรขนาดนั้นก็ได้สมมติว่าเราไม่มีเวลาเลยนะเราก็ใช้โอกาสในการทำกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยเป็นการออกกำลังกายได้เป็นการสร้างกล้ามเนื้อได้นะครับวิธีการสร้างกล้ามเนื้อคือหลักการง่ายๆนะครับทำยังไงก็ได้ให้กล้ามเนื้อส่วนที่เราต้องการมันเกิดการเกร็งตัวถ้ามันเกิดการเกร็งตัวเกิดการยืดตัวหดตัวนะครับกล้ามเนื้อส่วนนั้นอ่ะมันก็จะเริ่มทำงานแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาโดยบางทีเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเคยสังเกตคนทำงานแรงงานไหมครับกรรมกรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะสังเกตว่าโหกล้ามเขาเป็นมัดๆเลยฮะถามว่าเขาต้องไปเล่นเวทไหมต้องไปออกกำลังกายไหมก็ไม่นะเออแต่ว่าด้วยวิธีการทำงานด้วยงานที่เขาทำนะครับมันคือต้องมันต้องใช้แรงนะฮะมันต้องใช้แรงกล้ามเนื้อเขาถูกใช้งานตลอดเวลานะฮะมันเลยเกิดการสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเป็นหลักการง่ายๆนะครับในการสร้างกล้ามเนื้อที่ทุกคนก็สามารถทำได้ครับบางทีเราไม่มีเวลาว่างจริงๆเนาะคือเราไม่ว่างเลยไม่สามารถไปออกกำลังกายได้ไม่สามารถสละเวลาไปออกกำลังกายได้ใช้ชีวิตประจำวันของเราให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดครับอย่างเช่นล้างจานก็สามารถเป็นการออกกำลังกายได้นะเราอาจจะยืนยองๆนะฮะให้กล้ามเนื้อเราทำงานนะครับมันก็ได้ได้หมดเลยฮะคือทุกช่วงเวลาเราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้หมดตลอดทั้งวันครับอะไรก็ได้นะฮะคือโอกาสในการสร้างกล้ามเนื้อเราสามารถสร้างขึ้นได้เองโดยตลอดเวลาฮะแค่เราต้องเข้าใจว่าเราทำแบบนี้กล้ามเนื้อส่วนไหนเราจะเกร็งเราหาจุดโฟกัสกล้ามเนื้อส่วนนั้นๆที่เราต้องการให้ได้นะครับเราก็จะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ทุกส่วนในร่างกายเลย